ปลาชน
ตัวเดี๋ยวเจ๊ลูก
เอานั่งมาเลย
ตัวนี้ได้ปลาที่ไม่ต้องโยน
เอาเอา
มึงระวังนะ เอาจอนโยนขึ้นมา
นั่นแหละที่เรา ตี
อันตราย
ไอ้กัดร่องตอน ตี ตี ตายแล้วเอาไอ้นู่นมันมากันเหรอ ไอ้แน่เลยว่ามันติ อุ้ยกัดอืม อุ้ยกัดร่องตัวแล้ว ปวดรุ่น
เดินนะ
เอาดูปีโย
โยนมาตะลุก
โยนมาโยนมากันตุ้งโยนมาตุ้งโยนมากันตุ้งโยนไปเลยโยนไปเลย โยนมาบอกไปตรงนั้น
ได้โยนในตุ้งโยนในตุ้งโยน
โยนมาเลยโยนมาเลย
หลักกับตุ้งเลย
อายา ต่อจริงกับหม้อนี่เลยตัวตัวกัน
ปลาหม้อนี่จับยากนี่แหละมันบอกนี่แหละมันบัดติน
นั่งดำนี่ แต่ว่านี่ถ้าว่าเอาไปซึ่งการเลี้ยงบ่อนี่นี่แล้วปักกันนะ
ดึงดึงดึงออกไปก่อน
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ไปไปตาโน้นแล้วไปตาโน้นแล้วมันไปตาโน้นแล้วมันไปตรงนั้น มันไปตรงนั้น
นายเป็นโจร
อุ้ย โจรนะหัวเต้า
โจรไหม
อุ้ย
ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้ว
มานี่เลย อุ้ย อืมโจรโจรโจร
เชิญเชิญเชิญ
เอาจอนเอาเอานั่งลงนั่งนั่งนั่ง เอานั่ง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 
จับที่เลยที่ที่จะเป็นอย่าแย่ง
ไว้แต่แต่แต่มันไปกันดักข้าวนั่ง
มานี่กันเที่ยงไหมตรงกันเที่ยง
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้
ทำไมตรงกันครับ
มาจับเองมามา ไปตารางตัวนี้ ตารางตัวนี้
เอาร่องตัวแล้ว
อาปลาไปสองตัว
มาปะโผกันแล้วน่าว่าผัวพวกเมีย
โจนโจน
รูปน้ำก่อนนะ
เอาติดติดแล้ว
ไปแลกไปแลกติดน้ำที่ ได้ไหมที่ หัวเนาะ
จับสิ
ที่เร็ว
ตีละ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 
ที่เร็วนะ
เอามือใหญ่ก่อนใหญ่เลือกเลยใหญ่เลือกเลยใหญ่เลือกเลย
มือตีตีนุก่อน
มือใหญ่ใหญ่เลือกมัน
โจน
อู้ ในในนั่นมาทางนี้ที่หลอกอู้เดี๋ยวชูช่วยไปเลย
เอออะไรอย่างไรเอา โยนมาเลยโยนมาเลย
เดี๋ยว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 
เอาโยนมาโยนมา เอาโยนมาเลย
ย้อนมาย้อนมาลง มัน ตัวไหม ไม่